ค่ะ สวัสดีนักศึกษานะคะสำหรับวิดีโอฉบับนี้นะคะ อาจารย์จัดทำขึ้นเพื่อให้นักศึกษานะคะ ใช้เพื่อทบทวนเนื้อหาในการเรียนในหัวข้อจุลินทรีย์ที่ใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรนะคะ โดยบทบาทของจุลินทรีย์ในทางการเกษตรนะคะ โดยปกตินะคะ จุลินทรีย์จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์จึงทำหน้าที่ย่อยสลายสารอาหารนะคะ หรือแปรสภาพอินทรีย์วัตถุในดิน แล้วพืชนำสารอาหารหรืออินทรีย์วัตถุในดินที่ถูกแปรสภาพเป็นแร่ธาตุต่างๆ ไปเป็นอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จุลินทรีย์ในทางการเกษตรนะคะ จึงทำหน้าที่ในการปรับสมดุลและรักษาสภาพแวดล้อมต่างๆ ในดินให้เหมาะสมต่อพืชนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ มีการนำเอาจุลินทรีย์มาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพของดิน เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มีมากขึ้นนะคะ โดยจุลินทรีย์ที่มีบทบาทนะคะ ในทางการเกษตรนะคะ จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เรามักพบในดิน เช่น แบคทีเรีย เชื้อรา แอคติโนไมซีส โปรโตซัว นะคะ ซึ่งก็จะแบ่งจุลินทรีย์ในดินออกได้ทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ โดยกลุ่มของจุลินทรีย์ในดินที่มีบทบาททางการเกษตรนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ หนึ่ง ก็คือจุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารพืชนะคะ สอง ก็เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยให้ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชนะคะ สาม เป็นจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ สี่ เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เร่งการผลิตปุ๋ยหมักนะคะ และ ห้า ก็เป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยสย่อยสลายสารพิษในดินนะคะ โดยจุลินทรีย์กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่เพิ่มธาตุอาหารพืชนะคะ จะเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่สามารถแปรสภาพธาตุไนโตรเจนนะคะ โดยตัวจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะ จะทำการผลิตเอนไซม์ย่อยโปรตีเอสนะคะ ย่อยสลายสารอินทรีย์ไนโตรเจนที่มีการสะสมอยู่ในดินนะคะ ให้กลายไปเป็นไนโตรเจนที่อยู่ในรูปที่พืชนำไปใช้งานได้นะคะ ได้แก่กลุ่มของจุลินทรีย์ จีนัส บาซิลัสนะคะ ออโทแบคเตอร์ สเตปโตไมซีส แอสเปอร์จิลัส ไนโตแบคเตอร์ และ ไนโตรโซโมแนสนะคะ โดยกลุ่มของจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศแล้วเปลี่ยนให้เป็นสารประกอบไนโตรเจนนะคะ จะแบ่งเป็น สาม ประเภทย่อยๆนะคะ ตามความสัมพันธ์กับพืชนะคะ กลุ่มที่หนึ่งได้แก่แบคทีเรียตรึงไนโตรเจนที่อยู่ร่วมกับพืชแบบพึ่งพาอาศัยนะคะ โดยอยู่กับพืชตระกูลถั่วเช่นไรโซเบียมนะคะ กลุ่มที่สองก็คือแบคทีเรียตรึงไนโตรเจนที่อาศัยอยู่ร่วมกับพืชแบบอิสระนะคะ เช่นอะซิโตสไปรินดัมนะคะ ที่มักพบในพืชตระกูลหญ้า อ้อย ข้าวฟ่าง และข้าวโพดนะคะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือแบคทีเรียที่อยู่อย่างอิสระในดินและอยู่บริเวณรอบๆรากพืชนะคะ เช่นอะซิโตแบคเตอร์และไซยาโนแบคทีเรียนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายกลุ่มนะคะ เช่น จุลินทรีย์กลุ่มที่สร้าง ฟอสฟอรัสนะคะ หรือกลุ่มที่สร้างเอนไซม์ที่แปรสภาพฟอสฟอรัสที่พืชสามารถนำไปใช้งานได้นะคะ โดยจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะ จะทำการย่อยตะกอนฟอสเฟต หินฟอสเฟต ที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยฟอสเฟตแล้วสะสมและถูกตรึงไว้ในดินนะคะ ให้พืชสามารถ นำฟอสเฟต ที่ถูกสะสมอยู่ในดินไปใช้ประโยชน์ ให้มากขึ้นแล้วก็เต็มประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยฟอสเฟตที่อยู่ในดินมากขึ้นนะคะ เช่นแบคทีเรียในกลุ่มบาซิลัส ซูโดโมแนส ไตโอแบคเตอร์ หรืออาจจะเป็นราในกลุ่มของแอสเปอร์จิลัส เพนิซิเลียมนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากจุลินทรีย์กลุ่มที่ละลายฟอสเฟตแล้วนะคะ ก็ยังมีจุลินทรีย์กลุ่มที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุอาหารนะคะ ได้แก่กลุ่มของเชื้อราที่มีชื่อว่าไมคอไรซานะคะ ซึ่งตัวราไมคอไรซาเนี่ยโดยปกติก็จะอาศัยอยู่ตามรากพืชอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่กับรากพืชแบบพึ่งพาอาศัยนะคะ โดยเชื้อราเนี่ยจะรับอาหารจากพืชนะคะ ในขณะที่พืชก็จะได้ประโยชน์จาก เชื้อราในการดูดซึมน้ำและธาตุอาหารให้กับพืชนะคะ โดยราที่อาศัยอยู่ตามรากพืชหรือ ในพืชนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดด้วยกันนะคะ เช่น เอ็กโตไมคอไรซา และเอนโดไมคอไรซานะคะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช กลุ่มจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พี จี พี อาร์ นะคะ ย่อมาจาก Plant Growth Promoting Rhizobacteria นะคะ เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่พบได้ทั่วๆไปรอบๆรากพืช ซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่สร้างสารกระตุ้นที่ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชที่ชื่อว่าซิโดโรฟอร์นะคะที่ทำหน้าที่นำเข้าธาตุเหล็กที่อยู่รอบๆบริเวณรากพืชเข้าสู่เซลล์พืชนะคะหรืออาจจะเป็นสร้างฮอร์โมนพืชในกลุ่มของออกซินหรือ indole acetic acid นะคะรวมทั้งมีการสร้างสารปฏิชีวนะที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้ด้วยนะคะจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็อย่างเช่นจุลินทรีย์ที่อยู่ในจีนัส Azospirillum Streptomyces Bacillus Pseudomonas เป็นต้นนะคะกลุ่มที่ห้าก็คือจุลินทรีย์เร่งปุ๋ยหมักนะคะก็คือ จุลินทรีย์ที่มักพบนะคะในกระบวนการ ทำปุ๋ยหมักที่ทำหน้าที่ในการ หมักซากพืชซากสัตว์นะคะโดยจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ชอบอุณหภูมิปานกลางและก็ชอบอุณหภูมิสูงนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะอุณหภูมิที่ใช้ในกระบวนการย่อยปุ๋ยหมักจนกระทั่งได้สารประกอบฮิวมัสเกิดขึ้นนะคะ กลุ่มที่ห้าจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มย่อยสลายสารพิษในดินนะคะจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะจะเป็นจุลินทรีย์ ที่สามารถ ใช้สารพิษ ที่ตกค้างจากการใช้สารเคมีเพื่อควบคุมแมลงศัตรูพืชรวมทั้ง ใช้ สารเคมีที่เกิดขึ้นจากการกำจัดวัชพืชที่มีการสะสมและตกค้างอยู่ในดินนะคะโดยจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะใช้สารพิษเหล่านี้นะคะเป็นแหล่งอาหารและก็เป็นแหล่งพลังงานได้นะคะตัวอย่างเช่น จุลินทรีย์ที่ชื่อว่าซูโดโมแนสนะคะที่ย่อยสลายสารพิษที่ชื่อว่าแอนทราซินนะคะให้กลายไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับแอมโมเนียมได้นะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ทางการเกษตรนะคะในปัจจุบันนะคะก็นิยมเอามา ผลิตเป็นหัวเชื้อในชีวภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะโดยชีวภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะก็จะเป็นสารที่ผลิตจากสิ่งมีชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์รวมทั้งจุลินทรีย์ตลอดจนสารประกอบของสิ่งมีชีวิตนะคะโดยทั่วๆไป ก็จะหมายถึงตัวจุลินทรีย์นั่นเองนะคะซึ่งเกษตรกรก็จะนิยมเอามาใช้ประโยชน์กับพืชนะคะเช่นใช้เป็นปุ๋ยในรูปแบบของปุ๋ยชีวภาพนะคะเพื่อกระตุ้นให้พืชแข็งแรงแล้วก็สามารถยับยั้ง หรือทำลายเชื้อโรคบางประเภทได้นะคะโดยประเภทของสารชีวภัณฑ์เนี่ยก็จะแบ่งตามแหล่งที่มา จากธรรมชาติซึ่งจะแบ่งออกเป็น สามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มของสารชีวภัณฑ์ในธรรมชาติที่มีฤทธิ์กำจัดศัตรูพืช กลุ่มที่สองก็จะเป็นชีวภัณฑ์ที่ได้มาจากกลุ่มของน้ำมันจากพืช และกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นชีวภัณฑ์ที่ได้มาจากจุลินทรีย์นะคะ เช่น ฟังไจนะคะ แบคทีเรีย ไวรัส โปรโตซัว รวมถึงสัตว์ขนาดเล็กด้วย เช่นกลุ่มของไส้เดือนฝอยนะคะ โดยการใช้จุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติเป็นชีวภัณฑ์ในทางการเกษตรนะคะ เราก็นิยมใช้ในรูปแบบของปุ๋ยชีวภาพ คือเป็นปุ๋ยให้กับพืช เช่น จุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจน เช่นพวกแบคทีเรีย หรือจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการละลายฟอสเฟตนะคะ หรือจุลินทรีย์ที่สามารถผลิตสารที่คล้ายกับฮอร์โมนพืชนะคะ หรือผลิตซีเดโรฟอร์นะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้จุลินทรีย์เพื่อชักนำให้พืชมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวต่อสภาวะความเครียดจากสภาพแวดล้อมต่างๆได้นะคะ นอกจากใช้ในการชักนำพืชให้มีความแข็งแรงแล้วนะคะ ยังใช้เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อก่อโรคพืชนะคะ รวมทั้งเป็นปฏิปักษ์ต่อแมลงศัตรูพืช ซึ่งจะลดการใช้สารเคมี และก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้นะคะ ตัวอย่างของปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพที่อยู่ในรูปของชีวภัณฑ์นะคะ เรานิยมเติมชีวภัณฑ์ลงไปในปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เราก็จะเรียกมันว่าปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งถ้ามีแต่หัวเชื้ออย่างเดียวนะคะ เราจะเรียกว่ากล้าเชื้อนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเติมลงไปในปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เราจะเรียกกลุ่มชีวภัณฑ์เหล่านี้ว่าปุ๋ยชีวภาพนะคะ ตัวอย่างของปุ๋ยอินทรีย์นะคะ จะหมายถึงสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารพืชเป็นองค์ประกอบที่มีจากอินทรีย์วัตถุชนิดต่างๆนะคะ ที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะ ประเภทของปุ๋ยอินทรีย์ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายประเภท เช่น ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยหมัก แล้วก็ปุ๋ยพืชสดนะคะ ในขณะที่ปุ๋ยชีวภาพคือปุ๋ยที่ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีและมีเป็นส่วนผสมที่มีอยู่ในปริมาณมาก ทำให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างมีประสิทธิภาพจากจุลินทรีย์ชนิดนั้นๆนะคะ เราจึงนิยมเรียกปุ๋ยชนิดนี้ว่าปุ๋ยชีวภาพนะคะ จุลินทรีย์ที่เรานำมาใช้ในการผลิตปุ๋ยชีวภาพนะคะ ก็อย่างเช่น จุลินทรีย์ไรโซเบียม จุลินทรีย์อะซิโตแบคเตอร์ จุลินทรีย์ที่มีชื่อว่าอะโซสไปริลัม ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นอาจจะมีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนได้ดี หรืออาจจะมีคุณสมบัติในการ ผลิตฮอร์โมนพืชหรือละลายฟอสเฟตได้ดี นอกจาก สาม ชนิดของจุลินทรีย์ที่อาจารย์ได้พูดถึงนะคะ ก็จะยังมีไซยาโนแบคทีเรียนะคะ แหนแดงนะคะ แล้วก็กลุ่มจุลินทรีย์ที่ละลายฟอสเฟตนะคะ ซึ่งก็มีทั้งราและก็แบคทีเรียนะคะ เช่น แอสเปอร์จิลัส ซูโดโมแนส บาซิลัส นะคะ เพนิซิเลียมนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ ละลายฟอสเฟตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากกลุ่มที่อาจารย์พูดมานะคะ ก็จะมีราไมคอไรซา แบคทีเรียซิลิก้า แล้วก็แบคทีเรีย พี จี พี อาร์ นะคะ ซึ่งตัว พี จี พี อาร์ เนี่ย มีความสำคัญก็คือ เป็นได้ทั้งปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งที่ช่วยปกป้องพืชนะคะ จากเชื้อก่อโรคได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของปุ๋ยชีวภาพที่เกิดจากแบคทีเรียตรึงไนโตรเจนนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยชีวภาพที่ได้จากแบคทีเรียละลายฟอสเฟตนะคะ และก็จะมีปุ๋ยชีวภาพที่เป็นแบคทีเรียผลิตซีเดโรฟอร์นะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มของ ปุ๋ยชีวภาพ ในกลุ่มของจุลินทรีย์ที่สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือแบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วง แล้วก็แบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะ โดยแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ จะมีบทบาท ในการผลิตพืชก็คือช่วยในการตรึงไนโตรเจนนะคะ ละลายฟอสเฟต และผลิตสารที่มีชื่อว่า อินโดอะซิติกแอซิด และ ห้า อะมิโน เวลูนิกแอซิด นะคะ ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยค่อนข้างจะมีบทบาทในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยชีวภาพที่เกิดจาก เชื้อราไมคอไรซานะคะ ประโยชน์ของปุ๋ยชีวภาพก็คือเอ่อทำให้ เอ่อเกษตรกรหรือผู้ใช้งานมีอายุยืนนานมากขึ้นนะคะ เนื่องจากจุลินทรีย์หลายชนิดเนี่ย มีความสามารถ ในการช่วยให้พืชเจริญเติบโตจึงลดการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์ตัวผลิตภัณฑ์จะค่อนข้างมีอายุยืนนานในสภาพแวดล้อมนะคะ เนื่องจากจุลินทรีย์มีความสามารถในการปรับตัวได้ดีนะคะ และใช้งานได้ง่ายนะคะ ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้ดีด้วยค่ะ